อุตลุดปุจฉาเฉลย เคนแอสตัน สิงห์เชิ้ตดำชาวอังกฤษ กรรมการการแข่งขันฟุตบอลโลก สาม สมัย ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ และเป็นคณะกรรมาธิการผู้ตัดสินของฟีฟ่าได้ปิ๊งไอเดียการทำใบเหลืองใบแดงมาจากสัญญาณไฟจราจร โดยให้สีเหลืองแทนการตักเตือนนักเตะที่ประพฤติผิดระหว่างการแข่งขัน ส่วนสีแดงถือเป็นการไล่ออก กรณีนักเตะทำผิดขั้นรุนแรง ซึ่งการใช้ใบเหลืองใบแดงนี้ยังถือเป็นสัญลักษณ์สากล ที่ช่วยสื่อสารให้นักเตะกับกรรมการตัดสินที่ต่างภาษาให้เข้าใจกันอีกด้วย
เรายังคงอยู่กับอุตลุดฉุดฝันเกมกันต่อนะครับ ก็แข่งขันกันไปจบไปแล้วหนึ่งเกม
ครับผม
อ่าเป็นผลทำให้ดีเจทางฝั่ง อี เอฟ เอ็ม เนี่ยนะครับมีคะแนนนำหนึ่งต่อศูนย์ครับผม
ครับผม
อ่า
ซึ่งในเกมที่สองนี้นะครับถ้าทีม Hotwave ไม่สามารถชนะขึ้นมาได้นะครับก็คะแนนจะนำห่างไปนะครับ
อ่ะครับ
ซึ่งเกมที่สองเนี่ยมีชื่อเกมว่าจักรยานปั่นช้าเข้าเส้นชัยครับ
เชิญชมครับผมกติกาจักรยานปั่นช้าเข้าเส้นชัย ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมต้องส่งตัวแทนออกมาเล่นทีมละสองคน แข่งขันกันขี่จักรยานเข้าเส้นชัยให้ช้าที่สุด ใครขาแตะพื้นต้องหยุดแข่งขันทันที ทีมไหนเข้าเส้นชัยเป็นคันสุดท้ายถือว่าเป็นฝ่ายชนะ
มั่นใจครับเพราะว่าแพ้ไม่ได้แล้วหลังขึ้นฝาใช่แล้วหันที่ว่าแปดเนี่ยเส้นเลือดถอดขึ้นเป็นขาเลยครับตอนนี้
ปั่นเร็วไม่สู้แต่ว่าอันเนี้ยขอปั่นช้าดีกว่าประคองสังขารมาเนี่ยก็สุดยอดแล้วนี่เดี๋ยวขอประคองจักรยานด้วย
ทำไมจะประคองไม่ได้ใช่ไหม
สบายประคองมาตลอด
มั่นใจไหมยังไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ถ้าเพื่อนพี่เอ็มที่แพ้ไปผมทำได้ครับ
พี่ว่านครับพี่ว่านครับครับเออช่วยปรับทางจักรยานให้ผมได้ไหมครับมันแง้นอย่างมันแง้นอย่างนี้เลย
แต่ที่เราก็ห่วงนะว่าไอ้เต้ยมันเป็นเด็กบ้าพลัง ไอ้โต้งไม่ได้เป็นเพี้ยนมันกลัวมันกักได้
ผมว่าเพราะมันบ้าพลังนี่แหละพี่
เฮ้ยแต่มันบ้าพลังบางทีมันอาจจะนั่นได้แต่ในขณะเดียวกันแปะเขาก็แก่อาจจะไม่มีแรงปั่นโดยสังขาร
ไม่แต่แต่พี่อ้อมต้องดูตอนแรกเขาก็คุยอย่างเดียวเลยแต่เขาก็แพ้ไงเราเราพูดน้อยต่อยหนักนะเดี๋ยวคอยดูครับ
จะดูมันทำกันอยู่สิตอนนี้น่ากลัวจะตายมันร่วมมือกันทำอะไรบ้าๆบอๆอยู่โอเคค่ะเราไปดูกันตรงนั้นดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไงนะ
พร้อมนะครับระวังเอาละครับเสียงนกหวีดดังขึ้นแล้วนะฮะไม่มีใครยอมออกออกสตาร์ท เสียงนกหวีดให้สัญญาณออกตัวดังขึ้นแล้วนะครับแต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นครับไม่มีใครยอมออกจากเส้นจุดสตาร์ทเลยครับ
เอาเอา
พี่ทำอะไรนะฮะ
อันนี้ประคองอยู่ครับนี่ครับ
มันต้องออกสตาร์ท
ออกมาออกมาหนึ่งสองสามไป
และตอนนี้ก็เริ่มออกตัวกันมาแล้วครับทรงตัวเต็มที่ไม่ยอมกันเลยครับยังไม่มีใครล้มหรือใช้ขาแตะพื้นเลยนะครับและแล้วนั่นครับดีเจแปะโป้งขาแตะพื้นมาเป็นคนแรกนะฮะ แล้วก็ตามมาติดๆด้วยดีเจโตโต้ฮะขาแตะพื้นเป็นคนที่สองนะครับทำให้ตอนนี้เหลือผู้เข้าแข่งขันเพียงสองคนครับระหว่างดีเจนุ้ยทีม อี เอฟ เอ็ม และก็ดีเจเต้ยทีม Hot Wave นะครับ เอาแล้วนะครับพี่นุ้ยอยู่ข้างหลังอย่างก็ยังทรงตัวกันได้เยี่ยมจริงๆครับและแล้วดูดูนั่นสิฮะ นั่นแหละครับขาแตะพื้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับนั่นก็แสดงว่าดีเจนุ้ยทีม อี เอฟ เอ็ม ชนะในเกมนี้ไปเลยครับผม
เป็นไงครับพี่นุ้ยครับ คือมันแน่นอนนะ ไปไหนแล้วช้าตลอดเลยก็เลยว่าเล่นเกมนี้คือเหมาะกันมากเลยนะ
อ่าทางฝั่ง Hot Wave นะฮะเราแพ้เป็นเกมที่สองแล้วนะฮะทำไมถึงเกิดอะไรขึ้นครับ
แพ้ไงครับ เราไม่รู้ไงเราไม่รู้ว่า E E F M ว่าพกแม่บ้านมาด้วยบ้านแกถนัดมาพกแต่ป้าใช่
ใช้จักรยานบ่อยใช้จักรยานบ่อย
ต้องคอยเลี้ยงต้องคอยเลี้ยง
เมื่อกี้ก็เห็นช้าๆอยู่
เกรงครับคุณนุ้ยนี่เขาทรงตัวดีมาก
ครับ
นะครับผมก็เลยเกรงแล้วก็แพ้
แล้วมัวแต่ประพงดูข้างหลังใช่ไหม
เอาว่าเหงื่อออกยังเนี่ย
ยังไม่มีเหงื่อสักแอะ
ตายแล้ว
เอาว่านี่ลูกน้องสองคนออกไปหัวหน้าอยู่นี่เขาสู้ไหวเหรอ
ยังไม่ได้ลงเลยใช่ไหม
ยังไม่ได้ลง เพราะถ้าลงเมื่อไหร่ไข่แตกเมื่อนั้น
ต้องบอกจริงว่าเกมที่เล่นไปสองเกมเนี่ยเป็นเกมที่ผู้ใหญ่เขาถนัดอยู่แล้วคือเป็นเกมของคนแก่พวกเราจะพวกเด็กรุ่นใหม่ extreme extreme เดี๋ยวชนะแน่ครับใจเย็นครับมาช้าแต่ว่าชัวร์เอาชัวร์
ตอนนี้นะครับก็ผ่านไปสองประเภทกีฬาแล้วนะครับ
ครับผม
ทีม อี เอฟ เอ็ม นำอยู่ สองศูนย์ เลยครับ
โอ้โห นำห่างไปอีกแต้มนึงแล้วนะฮะก็มาดูกันครับว่าสำหรับเกมที่สามเนี่ยนะครับทีม Hot Wave เขาสามารถตีตื้นขึ้นมาได้หรือเปล่านะครับซึ่งเกมนี้นะฮะต้องบอกเลยครับว่าใครที่สามารถ ไหลลื่นได้เหมือนปลาไหลเนี่ยจะได้เปรียบนะครับเพราะเกมที่สามนี้ครับมีชื่อว่าถลายไกล กติกาถลายไกลทั้งสองทีมจะต้องส่งนักกีฬาทีมละหนึ่งคนโดยเราจะให้โอกาสในการถลายไกลได้คนละสองครั้งใครสามารถถลายไกลได้ไกลที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะไปเลยครับผม
มาที่เกมถลายไกลของพวกเรานะครับ เก้าสิบสี่ เอฟ เอ็ม Great Classic Great Music นะครับวันนี้นะครับเราก็ส่งคือตอนแรกอยากส่งพี่อ้อมแต่พี่อ้อมบอกว่า
ติดปัญหาอยู่อย่างเดียว
มันไม่ได้จริงเพราะอะไร
มันไม่ได้เพราะเดี๋ยวซิลิโคนที่ทำมาแตก
สุนิสามีแอร์แบ็กไม่อยากจะเชื่อเลยเพราะฉะนั้นเราก็ส่งโจ๊กครับ
เพราะว่าชื่อมันก็เละอยู่แล้ว
ใช่ครับ
มันก็น่าจะไหลได้
ดูมันจะไหลฟอดแป๊กมีความมั่นใจยังไงกับเกมนี้ครับ
ก็ผมก็ไม่รู้ครับแต่ตอนนี้ก็ สองศูนย์ แล้วครับ
ถ้าพูดถึงความไหลลื่นหรือว่าเป็นปลาไหลนะครับตอนแรกคิดถึงโตโต้ก่อนแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยนะครับความเป็นนักกีฬาครับกล้ามท้องครับ นี่ครับ
เต้ยเต้ย
จะถลายกี่กิโลดีครับ
ประมาณสักสองกิโลกรัมแล้วกันครับ
สองกิโลกรัมนะครับ
จะยืนกันทำไมเนี่ย
เขาบอกว่าเราไม่มีพลัง แต่เราจะพิสูจน์ให้เขาดูว่าสิ่งที่เขาพูดมาไม่เป็นความจริง
เพราะว่าเราแพ้มาสองครั้งแล้ว
ใช่
ถ้าเราจะแพ้อีกสักครั้งเนี่ยมันจะเป็นอะไรไป บ้าเราจะกลับมาชนะแล้วเพราะว่าเราคือ Hot Wave เก้าหนึ่งห้า เอฟ เอ็ม Bangkok Hottest Music Yes
ถ้างั้นท่าเยอะ
อี เอฟ เอ็ม โจครับกะว่าจะได้สักยาวเท่าไหร่ครับพี่
เอานั่นนะฮะเลยเบาะแดงก่อนและที่เหลือค่อยว่ากัน
โอเคครับ โอเค พร้อมแล้วอยู่ที่กรรมการแล้วครับ
เอาละครับมาดูกันครับว่าขนาดของพี่โจ๊กจะยาวแค่ไหนนะฮะ มาฮะ เท่าไหร่ครับกรรมการฮะอ่านะครับสำหรับคนแรกนะฮะทางฝั่ง อี เอฟ เอ็ม นะครับทำไปได้ทั้งหมด สิบห้า เมตรกับอีก ยี่สิบ เซนครับผมเดี๋ยวมารอดูทางฝั่งของพี่เต้ยจาก Hot Wave บ้างนะครับว่าจะสามารถทำได้ทั้งหมดกี่เมตรครับผมพร้อมแล้วนะฮะ สำหรับทีม Hot Wave นะฮะพี่เต้ยทำไปได้ทั้งหมด สิบสาม เมตรกับอีก ห้าสิบ เซนครับผม เย้ โอ้ เอาละครับทางฝั่ง Hot Wave ทำไมปล่อยให้เขาชนะอีกแล้วฮะ
ไม่มีอะไรจะเถียงครับ
ยังเหลือโอกาสแก้ตัวอีกครั้งหนึ่งว่าไงฮะ
ขอเหยียบเบาะเขียวมั่งได้ไหม
ได้ไหมได้อยู่แล้วนะ
คือเกมอย่างเงี้ยจริงๆเนี่ยจริงๆเนี่ยควรจะเป็นเอ็มมากกว่าครับเพราะว่าเต้ยอาจจะกลัวหน้าพังนะแต่เอ็มเนี่ยหน้าพังแล้วก็ลงไปก็ไม่ต้องกลัว
ไอ้หน้าตาดี ไอ้น้อง อุ้ยไอ้รอ
เดี๋ยวแก้ตัวเดี๋ยวแก้ตัวเดี๋ยวมีเฮแน่
ไปไปไปโดดเลยไปไปไป
ครับมาดูครั้งที่สองครับว่าผลออกมาจะเป็นยังไงนะฮะ มาแล้วครับโว้ สิบสี่เมตรกับอีกสิบเซนครับ ผลปรากฏว่า อี เอฟ เอ็ม ก็ชนะไปนะฮะเพราะพี่เติ้ลไม่สามารถทำลายสถิติที่พี่โจ๊กทำเอาไว้ได้นั่นก็คือ สิบห้าจุดสองศูนย์ เมตรครับผม
ไม่รู้จะแข่งไปเพื่ออะไรละ
ชาชินแล้ว
มันแบบ
เหล็กตีก็ไม่เจ็บอ่ะ
สามศูนย์อ่ะ แข่งไปตามมารยาทแล้ว
ถูกครับพี่แล้วก็ไม่รู้ว่า Hot Wave กำลังเล่นหม้อข้าวหม้อแกงอะไรกันอยู่หรือเปล่า
อะไรก็ไม่รู้ตุ๊ดแต๋วเป็นทำเป็นเด็กแบบรู้ว่าพลังเยอะมาถึงซ้อมก่อนเต้นม้วนหัวเอาตัวมุดผ้าอะไรบ้าๆบอๆ
เราไม่มีไม่มีกลัวหัวหดกันอยู่แล้วเราไม่มี ไม่มีหัวหดเอางี้ดีกว่าเอาเป็นว่าเกมต่อไปเนี่ยเอาหัวหน้ามาวัดกับหัวหน้าเลยดีกว่าเออ
เคยเห็นหรือเปล่าสงครามอย่างนี้ครับ
ใช่เราลบแบบสมัยก่อนไง
เออโดนต้อนจนมุมเนี่ย
ใช่
เอานายทัพออกมาสู้กัน
ใช่
ตอนนี้ก็ผ่านไปสามประเภทกีฬาแล้วนะทีม อี เอฟ เอ็ม นำอยู่ สามศูนย์ ครับ
อีกแล้ว เขานำก่อนแต้มแล้วนะฮะแต่ไม่เป็นไรครับยังเหลืออีกสองประเภทนะฮะซึ่งแข่งไปเราก็อาจจะไม่ชนะอีกแล้วนะฮะเพราะคะแนนตามก็ไม่ทันแต่ให้โอกาสทางฝั่งพี่ Hot Wave เขาหน่อยแล้วกันนะครับให้เขาทำแต้มนะครับแต่ตอนนี้นะครับเรายังมีนักมายากลตัวเล็กๆครับที่เขาสามารถเล่นมายากลไปด้วยแล้วก็เต้น B-boy โชว์ไปด้วยได้นะฮะเราไปชมกันก่อนเลยครับในช่วง High Campus ครับผม
ครับ
และช่วงหน้าเราจะได้พบกับการลงสนามครั้งแรกของดีเจอ้อมสุนิสาจากทีม อี เอฟ เอ็ม ปะทะกับดีเจเต้ยทีม Hotwave ใครจะปอดใหญ่ และสามารถดำน้ำได้อึดกว่ากันนั้น ช่วงหน้ารู้แน่นอน
สิบวิครับ
ใจพี่อ้อมเนี่ยเป็นสมาธิฝึกนั่งอยู่ประจำใช่ไหมผมเชื่อว่าทำได้
สามสิบวิผ่านไปแล้วครับ
อุตลุดปุจฉา ใครเลยจะคิดว่าการจูบก็สามารถสร้างสถิติโลกได้ เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าสถิติจูบนานที่สุดในโลกคือนานเท่าไหร่ จะจูบนานเป็นวันๆหรือเปล่า ช่วงหน้ามาเช็คคำตอบกันค่ะ
รักรวมพลังสร้างสรรค์จริงจัง